สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่ที่สะพานมอญนะครับ สังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็มาส่งท้ายปีสำหรับวันที่ 31 นี่อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าของวันที่ 31 นะครับ มาส่งท้ายปีกับทุกๆคนนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับสำหรับใครที่เที่ยวอยู่หรือว่าใครที่กำลังเดินทางอยู่นะครับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ก็ เจอกันใหม่อีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับ ขอให้เจอแต่ เรื่องดีๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีสิ่งดีๆรายล้อมเข้ามานะครับ เจอแต่คนดีๆนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศของสะพานมอญนะครับ วันนี้โอ้โหวันนี้คนเยอะมากก็มาใส่บาตรแต่เช้านะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะครับ ให้มาร่วมบุญกันสำหรับบุญในวันนี้ก็ขอส่งผลให้ลูกค้าทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับญาติพี่น้องนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พบเจอเรื่องดีๆสำหรับปี 2565 นี้นะครับ ไปก่อนนะครับ